โรงเรียนดัดจริต โรงเรียนแห่งแรกๆของสยามที่นักเรียนได้เล่นกีฬาฟุตบอล คำว่าดัดจริต พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายว่า แสร้งทำกิริยาหรือวาจาให้เกินควร ซึ่งมีความหมายในแง่ลบ แต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าคำนี้อาจมีความหมายในแง่บวก เพราะมีการใช้คำว่า ดัดจริต มาตั้งเป็นชื่อโรงเรียนคือ โรงเรียนดัดจริต ข้อมูลของโรงเรียนดัดจริตมีกล่าวถึงในประวัติของขุนประสิทธิ์วิทยากร ศักดิ์คุปตะวณิช โดยทายาท ของขุนประสิทธิ์วิทยากร เล่าไว้ว่า คุณพ่อขุนประสิทธิ์วิทยากร ศักดิ์คุปตะวานิช เดิมท่านชื่อฮก เป็นบุตรนายเป่งและนางงิก คุปตะวานิช ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ยามเยาว์วัยคุณพ่อได้รับ การศึกษาจาก โรงเรียน ประถม ดัดจริต ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนสามเสน ตรงข้ามกับปากถนนสังคโลกเยื้องกับโรงพยาบาลวชิระ ในปัจจุบัน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนรัฐบาล ขึ้นอยู่กับกระทรวงธรรมการในสมัยนั้น พระสุภการหิรัญยกิจ ต่อมาเป็น พระอัฐวิสิทธิสุธีในรัชกาลที่หก เป็นผู้สร้างให้และเป็นผู้อุปถัมภ์ เมื่อได้ศึกษาอยู่สามปีสำเร็จประถมแล้วไปศึกษาต่อที่โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตร สันนิษฐานว่าโรงเรียนดัดจริตก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งอยู่ริมถนนสามเสนเยื้องกับวชิระพยาบาล หรือบริเวณสมาคมศิษย์เก่า อุเทนถวายในปัจจุบัน แต่ภายหลังไม่ทราบปีที่แน่ชัด ได้โอนย้ายไปอยู่กับโรงเรียนวราชผาติการาม หรือวัดส้มเกลี้ยง เชิงสะพานกรุงธน สะพานสังฮี ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งโรงเรียนเดิม ข้อมูลของโรงเรียนดัดจริตมีไม่มากนัก ในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ สามสิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถ้านับศักราชอย่างใหม่จะตรงกับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ระบุว่า พระสัมปการหิรัญยกิจ ผู้อุปการะโรงเรียนดัดจริต ให้ฟุตบอลหนึ่งลูก ราคา ห้า บาท เป็นสมบัติแก่โรงเรียนดัดจริต ครูใหญ่โรงเรียนดัดจริต ได้รับไว้แล้ว โดยสรุปแล้ว โรงเรียนดัดจริต ก่อตั้งโดย พระสมการหิรัญยกิจ เชย อิสรภักดี ผู้จัดการคนแรกของบุครัน หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในเวลาต่อมา และเป็นเจ้าของ ปาร์คสามเสน สวนสนุกแห่งแรกในกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในบริเวณวชิระพยาบาล ซึ่งก็อยู่เยื้องกับโรงเรียน ดัดจริตนั่นเอง ที่น่าสนใจก็คือ โรงเรียนแห่งนี้ ได้รับบริจาค ลูกฟุตบอล จากผู้อุปถัมภ์ของโรงเรียน ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า แสดงว่า กีฬาฟุตบอล เริ่มเข้าสู่สยามตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว ดังนั้น นักเรียนของโรงเรียนดัดจริต จึงอาจเป็นนักเรียนในยุคแรกๆของสยามอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ได้เล่นกีฬาฟุตบอล ก็เป็นได้